ครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค แปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้เราจะขออนุญาตแถลง ผลการประชุมร่วมกันนะครับ ของแปดพรรคร่วม ที่ได้มาประชุมที่พรรคเพื่อไทย หลังจากที่พรรคก้าวไกลนะครับในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้แถลงการ และส่งมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทย พรรคลำดับที่สองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เราได้มาปรึกษาหารือร่วมกันถึงแนวทางทิศทางในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลของฝ่ายเสรีประชาธิปไตยนะครับ และในที่ประชุมนะครับก็มี มีมตินะครับที่จะขออนุญาตนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ในการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ซึ่งท่านประธานรัฐสภาได้บรรจุระเบียบวาระ นะครับในการ พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประชุมนะครับ มีมติ นะครับให้พรรคเพื่อไทยนะครับ ส่งผู้ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อนะครับโดยพรรคก้าวไกล จะเป็นผู้ เสนอชื่อให้กับทางที่ประชุมร่วมของรัฐสภานะครับเพื่อให้ได้มาซึ่ง รัฐบาลที่เรามีความมุ่งมั่นร่วมกันนะครับ ว่าจะเป็นรัฐบาลให้เป็นไปตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชน ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงที่เลือกเรามานะครับ ส่วนวิธีการ ที่จะได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนนะครับที่ประชุม ได้เสนอแนวทาง เพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงสนับสนุน ดังต่อไปนี้นะครับ ทางที่หนึ่งครับ พวกเราแปดพรรคร่วมซึ่งประกอบด้วยสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ เราจะ ดำเนินการ แสวงหาขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา ให้ได้ครบตามจำนวน ที่ จะต้องเติมเข้ามาถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นหมายถึง อีกหกสิบสามเสียงนะครับ ซึ่งการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา หกสิบสามเสียงนะครับ อาจจะมีเงื่อนไข ที่สมาชิกวุฒิสภาวุฒิสภาได้ตั้งเงื่อนไขไว้กรณีเกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับมาตรา กฎหมายประมวลประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองจะไปพูดคุยถึงเงื่อนไขนั้นกรณีถ้า สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะให้ข้อมูลถึงการลดเงื่อนไข เกี่ยวกับมาตรานี้ทางพรรคเพื่อไทยก็จะรับมาเพื่อมาพูดคุยกับพรรคก้าวไกลและทางที่ประชุมพรรคร่วมต่อไปนะครับ แนวทางที่สองครับเป็นแนวทางที่ที่ประชุมเห็นว่า กรณี ถ้า ได้เสียงหรือขณะที่ทำงานแสวงหาเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาไม่พอเพียงเนี่ยก็ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยครับดำเนินการไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น ไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นนะครับ ได้ตามที่พรรคเพื่อไทยเห็นควร เพื่อให้นำมาซึ่งเสียงสนับสนุนจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฝ่ายของ สมาสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งพรรคการเมืองที่จะไปพูดคุยเนี่ยทางที่ประชุม ให้เป็น เสรีภาพของพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะได้พิจารณาดำเนินการ แนวทางที่สามครับเป็นแนวทางอื่นๆเป็นแนวทางอื่นนอกเหนือจากนี้ ที่ประชุมได้ ให้สิทธิ์ของพรรคแกนนำหมายถึงพรรคเพื่อไทยได้ไปพิจารณาดำเนินการ นะครับ ก็ขออนุญาตเรียน กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพถึงแนวทางที่เราจะได้มาซึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลหมายถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงในการประชุมวันที่ สิบวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับนี่คือแนวทางที่เราจะทำงานร่วมกันทั้งหมดครับ
มีรายงานข่าวว่าจะให้พรรคก้าวไกลพิจารณาลดเพดานเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองจริงไหมครับ
คำถาม ว่าจะให้ก้าวไกล ลดเพดาน หนึ่งหนึ่งสอง ข้อเสนอตรงนี้เอาของที่ประชุมร่วมกันนะครับที่ประชุมร่วม ได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือทางก้าวไกลนะครับสักครู่ท่านเลขาคงจะต้องตอบในรายละเอียด ได้ให้แนวว่า พรรคก้าวไกลอยากได้รายละเอียดถึงการลดเงื่อนไขลดเพดานนั่นคืออะไร ก็โดยมอบให้กับทางเพื่อไทยไปประสานไปพูดคุยกับทางท่านสมาชิกวุฒิสภาในแต่ละท่านนะครับว่าท่านต้องการให้ลดอะไรถ้าเขา ได้รับเงื่อนไขนั้นก็จะไปพิจารณาที่พรรคนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่ประชุมได้มีข้อสรุป
จริงๆก็ ทางคุณหมอชลน่านก็น่าจะได้ตอบคำถามรวมถึงแถลงไปชัดแล้วนะครับว่า มีการยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับพิจารณากันในที่ประชุมทาง พรรคก้าวไกลก็ได้ จริงๆก็คง เรา คงต้องดูรายละเอียดนะครับว่าในฐานะที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้ต้องถือว่าเป็น เจ้าภาพนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้อง ให้เวลาทางพรรคเพื่อไทยในการไปพูดคุย นะครับกับทางสว นะครับว่า รูปแบบแบบไหนที่ที่จะเรียกว่าเป็นการปลดล็อกความไม่สบายใจของทุกท่าน นะครับ แล้ว แนวทางในการที่จะตั้งรัฐบาลได้หลังจากปลดล็อกแล้วเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้พรรคก้าวไกลนำไปพิจารณากันในพรรคนะครับ
คุณชัยธวัฒน์คะรู้สึกรู้สึกถึงความกดดันหรือว่ามีกระแสบีบไหมคะเพราะว่าคือเงื่อนไขลดเพดาน หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเงื่อนไขที่มันถูกบีบแล้วก็อัดลงมา แล้วก็วันนี้เนี่ยหลายพรรคเขาก็ยื่นเงื่อนไขมาแล้วว่าหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นอุปสรรคจริงๆส่วนตัวคุณชัยธวัฒน์วันนี้เนี่ยรู้สึกถึงความรู้สึกถึงความอึดอัด เครียดอะไรไหมเพราะสีหน้าดู
คือคือเอางี้นะครับเอ่อเรายังยืนยันว่า เรื่องนี้เนี่ย เป็นแค่เรื่องข้ออ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากจะเห็นตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ย ต้องการอยากจะเห็นการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลนะครับ เรา ในฐานะที่ได้รับเสียงมาเป็นอันดับที่หนึ่งเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นส่วนเรื่องรายละเอียด โดย ตอนนี้โดยมารยาทนะครับผมคงต้องมอบหมายบทบาทหลัก ให้พรรคเพื่อไทย นะครับในการบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็อย่างที่คุณหมอได้แถลงไปแล้วนะครับว่า คงต้องไปพูดคุยกับทั้งโดยเฉพาะทางท่านสว นะครับว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย ถ้าจะ มีข้อเสนออะไรบ้างที่เป็นรูปธรรมอย่างนี้แล้วกันนะครับ
การหาเสียงสสเข้ามา
มติแปดพรรค
เอาด้านนี้ก่อนครับเชิญ
เพิ่ม การหาเสียงสสพรรคอื่นเข้ามาเพิ่มอะฮะ ระหว่างที่แปดพรรคประชุมกันเนี่ยฮะมี ท่าทีจากพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้าง รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐแล้วก็ชาติไทยพัฒนาบอกว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลหากมีก้าวไกลฮะที่ประชุมได้หารือกันตรงนี้ไหมฮะ
ถามว่าท่าทีของพรรคการเมืองอื่นๆนะครับที่แสดงท่าทีมาว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาล กรณีที่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับ ประเด็นนี้เราเราพูดคุยในมุมของ เป็นแนวทางอื่นนะครับเป็นแนวทางอื่น หมายว่าแนวทางของแปดพรรคร่วมที่เราพูดคุยกันก็คือสิ่งที่ผมได้นำเรียนไป ถ้าเป็นแนวทางที่นอกเหนือจาก แปดพรรคร่วมนะครับ ที่ประชุม ของแปดพรรคร่วมเราบอกว่าให้สิทธิพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำไปพิจารณา ไปพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรจะคิดอย่างไรนะครับ
เมื่อสักครู่คุณหมอแถลงว่าจะไปขอเสียงสวเพิ่ม หกสิบสาม เสียง แสดงว่าตอนนี้ priority หลักคือสว ไม่ใช่สสใช่ไหมครับที่จะไปขอเพิ่ม
ใช่ครับ เป็นทางเลือกที่เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดครับ
สมมติว่าถ้าเกิดทางวุฒิสภายื่นเงื่อนไขมาเลยว่าคือห้ามแตะต้องมาตรานี้เลยอะค่ะ จะทำยังไงคะ
ก็ต้องไปฟังให้ชัดเจนครับต้องไปฟังให้ชัดเจนเพราะว่าหน้าที่เรา ที่ได้รับมอบจากมอบจากที่ประชุมนะคือไปพูดคุยหาข้อมูลข้อเท็จจริง ให้ครอบคลุมรอบด้านนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการแจ้งทางก้าวไกลแจ้งต่อที่ประชุม ก็จะเป็นข้อพิจารณาร่วมกันครับ
การยืนยันว่าจะเอาเสียงสวเป็นหลักแสดงว่ายืนยันว่าจะมีแค่แปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีพรรคที่เก้าที่สิบแล้วใช่ไหมครับ
เป็นทางเลือกที่หนึ่งครับ เป็นทางเลือกที่หนึ่ง ที่ผมได้นำเรียนไปสักครู่ทางเลือกที่สองเนี่ย คู่ขนานก็คือ หาคะแนนจากสสจากพรรคการเมืองอื่นครับ
หาคะแนนนี่คือหาโดยที่มาโหวตให้โดยไม่ร่วมรัฐบาลหรือว่าต้องร่วมหรือยังไงคะ
ก็ต้องเป็นรายละเอียดที่ไปพูดคุยกันครับ ต้องไปพูดคุยกัน ในสิ่งที่เขาจะมาร่วมกับเราเนี่ยถ้ามีพรรคการเมืองหนึ่งประกาศบอกว่าผมยินดียกคะแนนให้โดยไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนั่นจะเป็นมิติทางการเมืองใหม่นะครับในในประเทศไทยเรานะครับแต่ก็อาจจะต้องพยายาม
ก็ ก็แปลว่าต้องมาร่วมใช่ไหมคะ เพราะว่า
ต้องอยู่ที่การพูดคุยครับต้องอยู่ที่การพูดคุยครับ
ถ้าหมอเวลาเหลืออีกไม่น่า
ตอนนี้รายชื่อนายกที่เราจะเสนอนี่มีกี่รายชื่อครับ เป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าเป็นคุณเศรษฐาที่จะเสนอวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ครับ
การนำเสนอในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หมายถึงเสนอหนึ่งท่านครับ หนึ่งท่านเลยซึ่งพรรคเพื่อไทยก็จะเตรียมการเข้าสู่กระบวนการนี้ภายในของพรรคและประกาศนะครับน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ ยี่สิบหก เนาะ ยี่สิบหก ครับ
กลัวไหมครับว่าเสนอแล้วเสียงมันจะตกแล้วก็ทำให้โหวตซ้ำไม่ได้อีกอะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
ด้วยความกังวลเรื่องนี้นะครับเราเลยมีกระบวนการที่จะต้องดำเนินการให้เกิดความมั่นใจก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เราจะเสนอชื่อเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าต้องได้รับการสนับสนุนให้เกิน สามเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับ
เบื้องต้นได้เอ่อพูดคุยกับภูมิใจไทยบ้างหรือยังคะ
ยังเลยครับยังเลยครับ
ยังไม่ได้มีการติดต่อทางหลังไมค์ก็ยัง
หลักการหลังจากที่เราพูดคุยวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยได้สิทธิ์จากแปดพรรคร่วมเราบอกว่ามอบสิทธิ์ให้พรรคเพื่อไทยไปดำเนินการในเจรจาซึ่งหลักการของเพื่อไทยเรานะครับเราจะไปเจรจาเป็นทางการเพื่อยืนยันในเจตนารมณ์ของแต่ละพรรคครับ
Mister Chulanan, there's a lot of trust that's placed on Pheu Thai, who is leading the coalition now. What guarantee can you give the voters of Pheu Thai as well as Kao Klai that you will not break from this coalition to form an alliance with other pro-military parties, or will you be willing to break that trust in order just to form a government?
เพื่อไทยสามารถการันตีได้ยังไงบ้างคะกับ supporter ของก้าวไกลแล้วก็คนที่โหวตให้เพื่อไทย ว่าเพื่อไทยจะไม่ผิดหวังเอ่อไม่หักหลังสัญญาที่ให้กับประชาชนไว้ ว่าจะไม่ตั้งรัฐบาลกับขั้วรัฐบาลเก่า หรือว่าเพื่อไทยยินดีที่จะหักคำสัญญานั้น แล้วก็ตั้งรัฐบาลกับขั้วรัฐบาลเก่า เพื่อที่จะตั้งรัฐบาลให้ได้
สิ่งที่เราได้แถลงไปในวันนี้คือคำมั่นสัญญาที่เราจะพยายามพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในสิ่งที่เราได้ยึดมั่นในแปดพรรคร่วมเราเป็นเบื้องต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำสังเกตนะครับในสิ่งที่เราแถลงวันนี้เนี่ยมาตรการอื่นๆที่นอกเหนือจากการจับมือกันแปดพรรคร่วมเนี่ยเราเพียงแต่ได้สิทธิ์ จากแปดพรรคร่วมให้เพื่อไทยไปดำเนินการเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เพื่อไทยคิด เพื่อไทยทำ นะครับหลังจากที่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ความหมายคือดำเนินการตามแปดพรรคร่วมไม่เกิดเป็นผลสำฤทธิ์แล้วเนี่ยเพื่อไทยก็ได้สิทธิ์ที่จะไปดำเนินการนะครับ
พี่หมอขอย้ำตรงนี้นิดนึงค่ะ
การไปขอคะแนนเรา
ชุดทางเลือกของเราเนี่ยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลไหมคะ
ที่แถลงไปในทางเลือกที่หนึ่งที่สองครับ ส่วนทางเลือกที่สามเนี่ยเป็นทางเลือกอื่นๆความหมายก็คือไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นการร่วมกันของแปดพรรคร่วม ซึ่งอาจจะ ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งอยู่ในสมการนี้หรือการจับมือนี้นั่นหมายทางเลือกที่สามที่ได้นำเรียนไปซึ่งสิทธิ์ตรงนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยเองได้รับมอบจากทางที่ประชุมว่าให้เพื่อไทยไปพิจารณาดำเนินการและก็มานำมาปรึกษาหารือครับ
ตอน
จุดไหนที่ทำให้ถึงสมการที่สามเนี่ยคะอะไรที่ทำให้ถึงจุดข้อสามอะคะ อะไรที่ทำให้ถึงจุดนี้ว่าจะต้องตัดสินใจว่ามีพรรคใด หรือไม่มีพรรคใดอะค่ะ
ถามว่าอะไรทำให้ถึง สิทธิ์หรือสมการที่สามข้อที่สามใช่ไหมครับการดำเนินการนอกเหนือจากหนึ่งสองใช่ไหมครับ ก็หนึ่งสองไม่สำเร็จนะครับ มีเสียงตอบจากด้านหลัง นะครับ
ทางเลือกที่สามนี่ยังจะมีก้าวไกล
ภายภายใต้
ไปด้วยเลยไหมคะ
เอาเอาเนี่ยด้านนี้ก่อนนะ
ภายใต้เวลาข้อจำกัดศิลปะในการพูดคุยใดในการที่ไปเทียบเชิญท่านสวคะจันทร์อังคารนี้มีประชุมสวเพื่อไทยคงต้องทำงานหนักพอสมควรต้องแบ่งหน้าที่ให้พรรคอื่นบ้างไหมคะเพื่อจะได้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะ
ถามว่าใช้ศิลปะใดเนี่ยค่อนข้างตอบยากนะครับเพราะทางการเมืองเนี่ย มันแทบจะไม่มีคำว่าศิลปะ สิ่งที่เราได้รับจากที่ประชุมนะครับส่วนหนึ่งคือพรรคร่วมเรายินดีที่จะช่วยกันสนับสนุนและหาเสียง ไม่ว่าจะหาจากสส หาจากสวนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ประชุมได้พูดคุยกันและเพื่อไทยเองก็คงต้องทำงานหนักครับในเวลาที่มีข้อจำกัด ทุกสภากำลังนะครับที่เราจะต้องดำเนินการก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันสองวันเพื่อจะตอบคำถามทั้งหมดก่อนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ
ถามคุณ
วันนี้เงื่อนไขที่บอกว่าไม่มีมีเราไม่มีลุงจากบางพรรคเนี่ยจะมาใช้ในสมการหาเสียงครั้งนี้ไหมคะ
เราพยายาม แนวทางที่หนึ่งที่สอง นะครับให้สำเร็จให้ได้ก่อนครับ อย่างอื่นยังยังไม่พูดครับ
ตอนนี้มีผู้มีมีผู้ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินนะสองสองเจ้านะครับ
ครับ
เรื่องมติของรัฐสภามาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะส่งผลให้ถ้าสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดว่ามันมติรัฐสภามันขัดต่อรัฐธรรมนูญ โอกาสที่จะเสนอคุณพิธามาเป็นรอบที่สองหรือ การเปลี่ยนแปลงสมการในการเลือกนายกรัฐมนตรีในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไหม
คงต้องไปดูในรายละเอียดครับเพราะเหตุการณ์สถานการณ์มันคนละคนละจังหวะเวลากัน จริงอยู่ครับถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้ว่าขัดเนี่ย เหตุการณ์ตรงนั้นมันผ่านพ้นไปแล้วมีผล กลับไปตั้งแต่เริ่มต้นหรือไม่ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ
แนวทางที่หนึ่งและสองเนี่ยเรามีกรอบระยะเวลาไหมครับ
ในประเด็นนี้ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าผู้เสียหายเนี่ยผู้ถูกละเมิดสิทธิ์สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ
ดีค่ะ
แนว
เอาตรงกลางก่อนนะครับ
แนวทางที่หนึ่งและสองเรามีกรอบระยะเวลาชัดเจนไหมครับว่าเราจะต้องหาตรงนี้ให้มันสำเร็จนะครับถึงที่ก่อนจะเป็นแนวทางที่สาม
ช้าที่สุดก็คือวันที่ยี่สิบห้าครับเพราะยี่สิบหกเราต้องประชุมพรรคและประกาศนะครับ
แสดงว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้คือต้อง confirm แล้วใช่ไหมคะ
ด้าน ด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาด้านนี้ผมขออีกสองคำถามนะครับ เชิญครับ
อยากถามว่าทางแปดพรรคร่วมได้มีการหาข้อตกลงกันครับในการกรณีข้อบังคับ สี่สิบเอ็ดไหมครับ
ไม่มีครับ
คุณหมอคะเอ็ม
หมาย
โอ ยู ยังคงมีอยู่ไหมคะ
ด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อนครับแล้วก็มานี้นะครับอีกสองคำถามนะครับ เชิญตรงกลางครับ
ค่ะก็คือว่าแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันนี้ใช่ไหมคะแล้วถึงจะเริ่มดำเนินการแนวทางที่สามถ้าหากหนึ่งกับสองไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับคือก่อนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยวันที่ยี่สิบหกเราจะประกาศแล้วนะครับ
แสดงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยอาจจะมีการพลิก แผนจาก เอ็ม โอ ยู เดิมหรือแปดพรรคใช่ไหมคะ ถ้าสมมติหนึ่งสองไม่สำเร็จ
ถ้าถามอย่างนั้นเนี่ยคือแนวทางที่สามเป็นแนวทางที่เราต้องแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนน ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงตอนตอนที่จะเกิดขึ้นตอนนั้นครับ
แนวทางที่สามสามารถจะเป็นมีลุงมีเราได้ไหมคะ
เดี๋ยวด้านนี้ก่อนครับด้านด้านนี้ก่อนครับ
คือเปลี่ยนจากก้าวไกลมาเป็นเพื่อไทยเนี่ยอยากทราบว่า เอ็ม โอ ยู ที่ลงกันไว้อะของแปดพรรคร่วมยังคงเหมือนเดิมไหมคะ
ขณะนี้เรายึดแนวทางนั้นครับแนวทางนั้น แนวทางที่เราได้เราใช้คำว่าแปดพรรคร่วมอยู่เพราะฉะนั้นแนวทางนั้นก็ยังยังใช้อยู่แต่ว่าเมื่อ ไปดำเนินการแล้วเนี่ยอะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่างบางเรื่องที่เขียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ตรงก็ต้องปรับแก้นะครับ อ่ะคำถามสุดท้ายนะครับครับ
แนวทางที่สามเนี่ยสามารถเป็นมีเรามีลุงหรือว่ามีลุงไม่มีเราไหมคะ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับเพราะมันเป็นทางเลือก ที่ต้องแสวงหาให้ได้ครับ ขอบพระคุณนะครับ
พี่เรียนจะไหมคะ